ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชนะการรัตนพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดเบตงให้เกียรติสวมพวงมาลัยมงคลและกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านชนะการผอ.ค่ะผอ.กองทุนสงเคราะห์ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านประธานสมาคม กองซิ่วนะครับท่านศรีพาน สมาคมหยกกัน คุณพ่อคุณแม่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอ กล่าวว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติครับที่ทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง นะครับได้รับเกียรติให้มาเป็นผู้คล้องมาลัยมงคลให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็กล่าวอวยพรแทนท่านทั้งหลายในวันค่ำคืนวันนี้นะครับ สำหรับผมเองนั้นนะครับเดิมก็ ทางเจ้าบ่าวนะครับคุณพ่อ และครอบครัวทางนี้ก็จะสนิทกันนะครับเนื่องจากว่าเรามีอาชีพเดียวกันครับก็คืออาชีพบริการพี่น้องชาวสวนยางที่เบตงนี้เองนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางคุณพ่อเขาเนี่ยนะครับก็เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยด้วยกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับที่ได้ส่งลูกขึ้นมาถึงฝั่งนั่นจึงเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะให้ลูกได้มีความสุขมีครอบครัวที่มั่นคงยั่งยืนนะครับ สำหรับผมเองผมเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายก็คงจะ ได้เป็นสักขีพยานในวันนี้และก็อยากจะอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับมีครอบครัวที่มีความสุขมั่นคงยั่งยืน ตลอดไปนะครับในขณะเดียวกันนั้นนะครับผมก็ขออนุญาตกล่าวในนามของ ตัวแทนท่านทั้งหลายนะครับว่าจริงๆแล้วคำอวยพรทั้งหมดนั้นนะครับจะไม่สำเร็จผลเลยถ้าหากว่า ทั้งสองท่านนะครับคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ไม่ได้เกิดมีความรักมาก่อนนะครับแต่วันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความรักมาก่อนแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นเป็นคู่ที่น่ารักมากครับมีอาชีพเดียวกันเลยทั้งครอบครัวนะครับก็คือมีอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นเป็นนักสัตวบาลนะครับเคยทำงานที่บริษัทใหญ่ ซี พี มาแล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็คงจะได้ไปประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับ สำหรับความรักของทั้งสองนั้นนะครับผมเชื่อว่านะครับเกิดจากความรักความเข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็อยากจะให้ท่านทั้งสองนะครับได้รักษาความรัก นะครับความเข้าใจนะครับเหมือนที่หลายๆท่านอยากจะอวยพรให้ท่านนั่นแหละนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับขยันประหยัดซื่อสัตย์นะครับกตัญญูและก็สิ่งที่สำคัญก็คือความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และสุดท้ายก็คือเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกันในยามที่เรามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับผมเชื่อว่าครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับสุริยการและคุณสุภานีก็คงจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็เป็นครอบครัวที่มั่นคงยั่งยืนต่อไปนะครับสุดท้ายผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับได้อำนวยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับให้มีความสุขในชีวิตสมรสมีอนาคตครอบครัวที่มั่นคงยั่งยืนนะครับมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองและ สืบเชื้อสายตระกูลทั้งสองฝ่ายนะครับให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับก็ ขอให้ มีความสุขในชีวิตสมรสเยอะๆนะครับขอบพระคุณครับและสวัสดีครับ
ขอขอบคุณคำอวยพรของท่านผอ.ชนะการ รัตน พงศ์เป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะลำดับต่อไปก็ เป็นการมอบ เงินการกุศลให้กับสมาคม อ่า ประตูกอสิวิบุญ กรสี่เจ้าหย่อนหน่อย先生，為人隨和大方，熱愛會館團體鄉親。今日為令郎受失，喜事不忘公益，特別撥出一筆款項贊助啊會館社團各單位如下。麥東港少。